ายได้มันจะดีกว่า
อืม
อันนี้ทางเดินค่ะทุกคน ทางเดินที่สมัยก่อนเขาเดิน มันยังไม่มีกระเช้า แต่รถก็มีแต่ว่าใครที่รักสุขภาพ เป็นทางเลือก
ถ้าใครขากลับอยากเดินกลับก็ได้นะครับ
ไอสัตว์ป่านี่ไม่เคยเจอเลยนะตามจริงน่าเจอ
น่ากลัวที่สุดก็คือหมูป่าครับมีแค่หมูป่า
เจอ มีไหม
มีครับ
แต่ภูเขาเขาต้นไม้ไม่ค่อยสูงเหมือนบ้าน
แต่ห้ามล่า
เนี่ย
เรานะ
ห้ามล่า ถ้าไม่ได้ถ้าล่าสัตว์ป่าตัดต้นไม้มีความผิด
ต้นต้นต้นไม้แบบ เหมือนกับ เหมือนกับต้น
อืมก็เหมือนไทยนะ
อะไรนะ
อืม
เขาก็เว้นระยะกระเช้า
ต้นไม้ไอเนี่ย เหมือนต้นไม้แบบไม้ล้อมอะเออ เหมือนไม้ล้อมบ้านเรา
ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใหญ่ แต่บ้านเราเนี่ยภูเขาเนี่ย ต้นไม้จะใหญ่สูง แต่อันนี้แบบเหมือนไม้ล้อม นี่ยิ่งต้นต้นเนี้ย
ขึ้นบันไดไป
ฟอร์มสวยนะเนี่ย
เดิน
หรือว่าเราอยู่บนที่สูง
ไม่ไม่ไม่
ตรงนี้เหมือนไม่สูง
ขาลงเราจะเดินลงเปล่าพี่แมนไม่ต้องเดินขึ้นนะ
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นใช่
เชิญเชิญเชิญ เชิญท่านสท
แล้วก็วันนี้เราก็ไม่ต้องกลับกันแล้ว
หกชั่วโมงเหรอ
หกชั่วโมงสำหรับคนที่ฟิตครับ
อือหือ
โอ้ทำไมปิดเนี่ย
โอ้โห
ไม่ฟิตก็แปดชั่วโมงครับประมาณนั้น
ไม่แต่ทางก็ดีนะครับพี่ชัย
ใช่ครับทางดีมากพี่แมนทางเดินเดินสะดวกสบายเลยครับไม่มีแบบปีนป่ายไม่ต้องแบบโอ้ช่วงลำบากไม่มีเลย
ทางก็ดีครับ อืม
ใช่ใช่ใช่เนาะ
อืมเนี่ยทางดีเนี่ย
ขอแค่คุณพกพกน้ำกับพกกำลังมาแค่นั้นแหละ
อ่า โอ้น่าสนใจมากเลยเนาะ
เออ เขาอ้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
แล้วเขาอนุญาตให้ให้มาตลอดใช่ไหมฮะ
เดินได้ครับใครเดินก็เดินเดินได้
อืม
เสือขาบไปกินก้อนนะต้น
นี่นี่ขึ้นขึ้นนี่
เออ
เสือไม่มีมีแต่หมูป่าอยู่
ขึ้นขึ้นขึ้นฝั่งนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้ย
เออ
เสียวอยู่นะเนี่ย
เสียวเสียวเสียว
อ่า
นาตาชาเอลิสามาขึ้นเมื่อวาน
เป็นเมืองฮ่องกงครั้งแรกเลย
อันนี้เรามาเช็คความเรียบร้อยนะครับเพื่อจะเปิดต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวนะครับดูสลิงนะครับว่าสลิงมีความ
คุณดูสนามบินฝั่ง
เอ่อ
เขาเขาถมทะเลนะเนี่ย
มั่นคงเปล่า
ถมทะเลล้วนๆค่ะทุกคน
เออใช่บอกว่าถมทะเลทั้งหมด สนามบิน
ถมทะเลล้วนๆเลยทำสนามบิน
เก่งเขาเขาเก่ง
เก่งจริงๆนะ
งบประมาณต้องถึงด้วย
มนุษย์ อีกไม่พอต้องตังเยอะด้วย
ตังค์นี่สำคัญนะ
ค่ะ
เขาบอกฮ่องกงเป็นเมืองที่ไอ้แพงที่สุดใช่ไหมพื้นที่แพงที่สุดในโลก
ใช่ครับ ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพสูงที่สุดก็แล้วก็พื้นที่แพงที่สุดครับ
ท่านสทสังเกตดูต้นไม้ฟอร์มสวยทั้งนั้นเลย
เออ
เออ ฟอร์มสวยนะเนี่ย
นี่มันหน้าฝนนะ
กิ่งก้านสาแตกแขนงแบบพุ่ม ต้นอะไรเนาะค่อยคืออยากยกไปไว้ที่บ้านเราเถอะวะ เดี๋ยวต้องได้กลับมา ถ้าเห็นพี่กลับมาต้องแสดงว่าพี่ได้ห้าสิบล้านนะ
ครับผม
เออ
ขอไว้ห้าสิบ
เดี๋ยวผมจะกลับมาไอ้เนี่ยที่ผมผูกไว้อยู่ตรงนั้นนะ
เนื้อคู่ผ้าแดงเหรอ
ห้าสิบล้านนะ ผูกไว้อยู่
อืมอืม
ไม่สามเดือนนะห้าสิบล้านเนี่ย
อันนั้นเขาขี่คนเดียวเลยอันนี้คือเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
อืม
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่
อ๋อ
กระเช้า คอย maintenance แต่ละจุดมั้งเช็คตรวจสอบที่นี่ความปลอดภัย safety first ครับแล้วก็กระเช้าเนี่ย เดือนปีหนึ่งจะหยุดประมาณสองครั้ง เพื่อรักษา
อืม
อ
อืม
ื
maintenance ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเพราะว่าที่นี่ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นกับการเวลาขนส่งมวลชนประกันใจ
ม
เออ
อืม
ดับเลย จ่ายมหาศาล
อืม
อยู่ในประกันเนาะ
ไม่อยากได้เลย
ใช่
อืม อยากได้ไหมพี่แมน
ไม่อยากได้เลย
ไม่อยากได้เลย
แต่มันก็ต้องทำไว้ไง เออตรงนี้น่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มนะข้างบนหรือว่าหน้าหนาวมันมีหิมะก็ไม่
ไม่เขาเอางัวขึ้นมาเลี้ยงครับ
เจ๊ก็ว่าออกไป
เอาเจอลาบูบูมาปล่อยตรงนี้ฮะ
มันเรียนแบบเลยมั้ง
เออ
ไม่จริงๆมีต้นไม้
ไอ้น่าน่าจะเป็นเดินหมูป่าพวกอะไรเดินกินอะไรเงี้ย
ต้องมาดูเนี่ยคือมาสำรวจดู
กลางคืนเราก็มาส่องกระต่ายส่องอะไรกันดีกว่าเปล่า
เอ่อ ที่จะเอาเจ้าลาบูบูมา
ยิง ยิงเสือดำอย่างเงี้ย
มาปล่อยมาเลี้ยงนะคะ
หาล่าเสือดำอย่างเงี้ย
กินอะไรก็กินหมดแล้วไง ก็เหลือเสือดำเนี่ย ยังไม่ได้กินน่ะ อ่ากินสักหน่อย
กินอย่าง กินไม่ลงเฟซไม่ลงแรงก็พอกินได้อยู่นะ
เอ้า
พอไปกินแล้วหรือมันไม่มันอีกไม่
คนเรามันไม่ท้าทาย
ไม่ท้าทายนะ
จะต้องทำคอนเทนต์นะ
แกก็ไม่ได้
เห็นคุกอย่างเดียวเลย
เออ กางเกงหลุดตูดเลยอ่ะ
เออ
แค่ออกมาน่ะ สวยมากเลย
ครับ
ตลาดหุ้นตกหมดเลย
อืม
ลืมตัว
จุด
เจ้าของไม่อยู่
ก็หา
จุดที่เราจะเอาเจ้าลาบูบูมาไว้นะคะ
ใส่ 即係師傅都係佢伙計，即係得嚟一兩個三個又得，跟住伙計都冇乜錢，啲都冇問題。
ภูเขาหัวโล้น อันนี้เป็น
นี่มานี่
ครับ
สถาน
ที่นี่ชอบสุดแล้ว
ครับ
นะ
ก็บอกว่าเป็นไฮไลท์
เออไฮไลท์จริงๆนะเนี่ย
นะตรงนี้ยังพอโอเคอยู่นะ
เออชอบสุดแล้วเนี่ยคุณชัย
ไอ้ของเล่นมันร้อน
มันต้องหน้าหนาวของเล่นนะคะ
ป่าเขา เออต้องไปหน้าหนาว
ดิสนีย์แลนด์มันต้องหน้าหนาว
ไฮไลท์นะเนี่ย ชอบเลย
เดี๋ยวหน้าหนาวเราก็มาไม่ได้อีกเป็นช่วง high season ของเราอีกช่วงทำหาทำเงินเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับมาไม่ได้ครับ เครื่องนี้ปิดฤดูกาล
เออ
อ่าข้างหน้า
คุณชัยเคยมีเวลาจับปลาไหมครับที่นี่
อ่า
เขาเขา
เขาจับปลากันอยู่ทุกวันพี่
จับปลา
ที่นี่อาชีพหลักอาชีพแต่ก่อนคือประมง แต่ตอนนี้ก็มีอ่าคนทำอาชีพท้องถิ่นก็คือจับปลาขายเล็กๆน้อยๆจากพระใหญ่เห็นต่อหน้าแล้วนะ
อืม
นี่แหละ
ครับนั่นคือพระใหญ่เนาะต่อหน้าเรานะ
อืม เห็นแล้ว
สาธุ
ส่วนขวามือนี่นะครับสะพานตั้งใจสร้างให้เป็นรูปมังกรเนาะ ขวามือเราเนี่ยนะครับ
อ๋อ
มังกรเนี่ยเลื้อยบนผิวน้ำนะครับ
อืม
ก็ไปสุดแค่นั้นใช่ไหมแล้วก็กลับใช่ไหม
ไม่ใช่ครับลอดลงไปใต้ท้องทะเลแล้วก็ไป
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดี
เนี่ย
เอฟ ซีแฟนเพจสาวน้อย
คน
นี่คือสะพานที่ลอดลอดใต้ทะเลใช่
เพชรบ้านแพงทุกคนนะครับ
ใช่ครับแล้ว
ไหม
นี่ครับ
ก็ข้ามไปแล้วก็ฝั่งฝั่งที่เรา
อืม
นี่เขาเดินทางมา
เห็นฝั่งนู้นไกลนั่นคือฝั่งมาเก๊าครับ
เกือบจะถึงพระใหญ่แล้วครับเห็นพระใหญ่แล้ว
อืม
นี่คือสะพานฮ่องกงจูไห่มาเก๊าสะพานที่ยาวที่สุดในโลกตอนนี้
สะพานที่ยาวที่สุดในโลก
ห้าสิบห้าทะเลห้าสิบห้ากิโลสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุด
สะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก
ใช้เงินประมาณห้าแสนล้านบาท
โอ้โห เบิ่งครับพี่น้องเนี่ย โอ้โหสุดยอด
นี่เด้อสะพานยาวที่สุดในโลก
สะพานข้ามทะเล
ฝั่งมาเก๊า
ห้าแสนล้านจากฝั่ง
แล้วก็มุดน้ำไปด้วยนะ
มาเก๊า
แล้วลอดใต้ท้องทะเลด้วยครับ
เอาใต้ท้องทะเล
แล้วก็ไปข้ามฝั่งมาเก๊า
ความลึกเท่าไหร่อะทะเล
ไม่ไม่ได้ระบุไว้ครับ
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ ที่มนุษย์สร้าง ที่
นี่พี่น้องพระใหญ่เห็นละพระใหญ่
ที่ฮ่องกงเอง
เห็นแล้วค่ะพระใหญ่
เห็น เห็นพระแวบๆแล้วครับ
เห็นแล้ว นี่เราจะไปไหว้ตรงนี้นะคะ
มาที่ไหน
ปังอยู่แล้วก็ปังขึ้นไปอีกนะคะทุกคน
ถ้าเดินจะยิ่งปังอยู่เลย
ขอให้ฤดูกาลนี้ที่จะถึง
老細唔肯開，
ห้าสิบล้านนะคะ
所以我就走咗。
ถ้าห้าสิบล้านให้ผมมาด้วยนะครับ
มาสิคะ จะพาทีมงานมา
สุดยอด
องค์กรมา
โอ้
我
เที่ยว
หมูป่าวิ่งน่าดูเลยเว้ย
這個人我開車，十二點先開車，因為佢做歌星，夜晚佢
ปุ๋ยเราต้องขายดีๆ
去唱歌，
อ่ะแล้วตรงนั้นใครอยู่อะ
นะคะ
去泰國，
บ้านใคร
มันเป็นคล้ายๆคล้ายๆกับไอเนี่ยครับ
หลุมศพไหม
อ่า
อ่า ไม่รู้ว่าคือ
ใช่ไหมครับ
คิดว่านะมหาเศรษฐีทำไว้
ใครเจ้าของวะ
ไม่ทราบครับฮวงซุยพวกนี้เราจะไม่ทราบ
เออ
สวย
แต่รู้ว่ามีเงินแน่ไม่มี
ก็น่าจะเป็น
นี่
เงินไม่ขึ้นมา
ระดับหนึ่ง
ไม่มีเงินไม่รู้จะขึ้นมายังไงนะ
เออ
อืม
เราจะถึงพระแล้วนะคะทุกคน
ข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกสะพานข้ามทะเล
โอ้มีน้ำตกด้วย
น้ำตกด้วย
ตรงนี้น้ำตกด้วย
ใช่มีน้ำตกด้วย
เดี๋ยวหยุดหยุดแค่นี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลากตามมา
แล้วทำไมอะส่วนใหญ่น้ำจะอยู่บนยอดเขา
เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งพอตอนเราไปไหว้พระแล้วนะคะทุกคน
นะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ ช่องดีเจกุ้งนางนะคะ
ฝนตกมาข้าง